สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้เรามาทำหมวกสีรุ้งกันนะคะ เป็นลายแบบพื้นๆลายธรรมดาธรรมดาเลยนะ พอดีมีคนสั่งสีที่จะเอาไปถัก สีรุ้งเนี่ยนะคะ ทีนี้รุ้งเนี่ยมันก็แล้วแต่เราจะสลับเนาะแล้วแต่เราจะเอาตรงไหนขึ้น ม่วงครามน้ำเงินใช่ไหมคะ ม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดแดงสลับแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีก สีเฉดหนึ่งนะคะ ทีนี้อันนี้จะเริ่มจากม่วง ม่วงครามน้ำเงิน เขียว เขียวก็มี2เฉด แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ เวลาไปดูรุ้งจริงๆอ่ะ สีเขาจะสวยมากเลยนะ เขาจะค่อยๆกลืนใช่ไหม แต่สีไหมพรมของเราอ่ะ มันมีไม่ครบ เราก็ต้องเอามากลืนเอาเองนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยเขียวป้าก็ใช้2เขียว เหลืองป้าก็เหลืองหนึ่ง แล้วก็แสดก็เอาค่อยๆให้มันกลายไปเป็นสี แสดแล้วก็มาสีแดงเงี้ยนะคะ แดงก็มีหลายเฉด มีแดง แดงอ่อน แดงเข้ม แดงแป๊ดก็มีนะคะ มี เดี๋ยวนะป้าจะให้ดูอีกเฉดหนึ่ง นี่อันนี้ แล้วอันนี้เนี่ยก็ เปลี่ยนลายด้วยเมื่อกี้เป็นลายเรียบๆใช่ไหม อันนี้ก็มีลายสักนิดนึง จะได้มี ลูกเล่นนิดนึงนะคะ ก็สวยขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราก็มาลองทำกันเลยค่ะ ป้าจะใช้ไหมแบบใจแบบนี้นะคะ ของป้านะคะ ป้าจะใช้4เส้นนะคะ ไหมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ 2เส้นเนี่ยเท่ากับไหม4พายเส้นหนึ่ง ป้าใช้4เส้นก็เท่ากับไหม4พาย2เส้นค่ะ ถ้าเรามีไหมกลุ่มอยู่แล้ว เราก็ใช้2เส้นควบได้เลยค่ะ ป้าจะทำลายแบบนี้นะคะ จะเริ่มต้นจากตรงกลาง ขึ้นต้นนะคะ ป้าใช้ไหมพรม4เส้นนะคะเท่ากับไหม4พาย2เส้นนะ แล้วก็เข็มเบอร์ 7/0 ค่ะ ขึ้นโซ่ไป5ค่ะ 3 4 5 แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรามีไหม ที่บ้านเนี่ยแบบไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ แล้วเราจะถักแค่เส้นเดียวหรือ2เส้นอะไรก็ได้นะคะ คือลายอ่ะ ลายนี้มันจะขยายไปตามขนาดของไหม ของเรานะคะ ใช้ได้หมดทุกขนาดเลย 1 2 3 4 5 ครบ5โซ่แล้วแทงที่โซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงล้อหอเลยค่ะ ลอดห่วงขึ้นมาเลย แล้วก็โซ่1 X ลงไปในวงทั้งหมด8หลักค่ะ X หรือคอทอนั่นแหละอันเดียวกันนะคะ คอทอไม่พันหัวเข็ม แทงลงไปเลยแล้วก็ควักขึ้นมาเนี่ยค่ะ ทำทั้งหมด8หลักค่ะ มันก็จะวนมาครบรอบพอดีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ละ 8 เสร็จแล้วเราก็แทงที่ x แรก แทงลงไปดึงรอหอขึ้นมาจบ1แถวค่ะ แถวที่2โซ่1แล้วก็ลงเป็น x 2ครั้ง หรือเป็น v นะคะบนหลักเดียวกัน x 2ครั้งหรือคอท คอท2ครั้ง บนหลักเดียวกัน จาก1หลักเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก1หลักเป็น2หลักนะคะเนี่ยเป็น v v v ไปอย่างนี้นะคะ เรามีอยู่ทั้งหมด 8x ใช่ไหมรอบแรก 8x รอบที่2มันก็จะเพิ่มเป็น16ลง2ครั้ง2ครั้งก็คูณ2เข้าไปก็จะได้16หลัก ใช้ไหม4เส้นเพราะว่ามันเป็นหมวกที่มีปีกไงแล้วก็มันต้องมีความแข็งนิดนึงให้มันอยู่ทรงนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นลายอื่นลายที่เราต้องการความนุ่มเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ลายที่ต้องการความแน่นแล้วก็ความแข็งนิดนึง2 4 6 8 10 12 14 16ครบแล้วนะคะก็แทงที่ x แรก x แรกเหมือนเดิมนะคะแทงแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา รอหอขึ้นมาแล้วก็โซ่1หลักแรก x หลักที่2 v หลักที่3 x หลักที่4 v x v x v สลับกันไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ หลักที่5 x หลักที่6 v หลักที่7 x หลักที่8 v อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะครบรอบแล้วนะคะ จบที่ v พอดีใช่ไหมแล้วเราก็แทงที่ x แรกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลยคราวนี้ป้าจะเปลี่ยนสีด้วยนะ พอเราทำเป็นสีรุ้งเนี่ย มันก็จะยุ่งยากนะนอกจากจะต้องซื้อหลายสี เตรียมไหมหลายสีแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โซ่หนึ่งมันก็จะดึงรอหอเหมือนเดิมนะคะแค่เปลี่ยนสี เสร็จแล้วก็เมื่อกี้นี้เป็น x แล้วก็ v ใช่ไหมคราวนี้มันจะเป็น x x x 2 x นะคะแล้วก็ v x 1 เก็บปลายไหมไปด้วย x 2แล้วก็ต่อไปจะเป็น v นะคะ เดี๋ยวป้าขอตัด สี อ่อนออกก่อนนะไม่ได้ใช้แล้ว แล้วตรงนี้จะเป็น v x 2แล้วก็ v ใช่ไหมคะ v มันจะอยู่ตรงนี้ แถวเมื่อกี้นี้ตรงเนี้ยคือ v ใช่ไหม x ที่2ของแถวที่แล้วอะตรงเนี้ยเราจะใส่ v ไว้ตรงนี้ แต่ว่า จะเป็น v แบบขายาวนะคะ ลงมา แทงลงมาตรงนี้เลย ปกติเราจะลงตรงนี้ใช่ไหม แทงลงมาข้างล่างเลยนะคะ 2x x แบบขายาว 2x นะ เสร็จแล้วก็ x ต่อไปเหมือนเดิมค่ะ x ด้านบนนะ 2x 1x 2x แล้วก็ตัว v เห็นไหมมันก็จะมาตรงกับตัว v ที่แล้ว ตัว v คือ x ที่2ของหลักที่แล้วเหมือนเดิมนะคะ เราก็ x ขายาวลงมาบนหลักนี้เลยเนี่ย ปกติเราจะแทงด้านบนใช่ไหม แทงลงมาข้างล่าง2ครั้ง 1 2จะทำแบบแทงเฉพาะด้านบนเลยก็ได้นะคะ บนหลักเนี่ย แทงเฉพาะบนหลักอย่างนี้เลยก็ได้สำหรับมือใหม่นะ เผื่อแบบมันจะยากเกินไปหรือมันจะทำให้เกิด ความงงความสับสนอะไรเนี่ย เราจะ ถักแบบ ลงบนหลักไปก่อนก็ได้นะคะ ลงบนหลักไปก่อน ตรง ที่เป็น V เราก็ลงบนหลัก V ด้านบนอย่างนี้ก็ได้ ทำไปสัก ใบหนึ่งก่อนอะไรเงี้ย ให้ชินซะก่อนแล้วก็ค่อยใส่ลายก็ได้นะคะ บางทีมือใหม่จะงง นี่ V หลักที่แล้วเห็นไหม มันก็จะมาตรงกับเนี่ย เรา 2x แล้วใช่ไหม ต่อไปเราต้องเป็น V ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมือใหม่จะ V ตรงนี้เลยก็ได้ ถ้า ตามลายเนี้ยก็คือ V ลงมาข้างล่างแถวหนึ่งค่ะ ก็ข้ามลงมาข้างล่างแถวหนึ่ง เนี่ย แล้วก็ x ต่อไป ก็จะเป็น 2x เหมือนเดิมเลยค่ะ 1x 2x เนี่ย 2x พอต่อไป v มันก็จะมาตรงกับ v แถวที่แล้วเนี่ย x ที่2ของ v แถวที่แล้วเห็นไหมคะ ก็ บางทีมือใหม่ดูไม่ออก ดูลายไม่ออกไง แต่ว่าถ้าถักไปนานๆแล้วก็จะเริ่มมองลายออก ก็ค่อยมาทำลายใหม่ก็ได้ อาจจะลงบนหลักไปก่อนก็ได้ พอถักไปได้สักใบสองใบก็จะเริ่มรู้แล้วอะค่ะ ยิ่งถ้าทำขายนะคะ มันต้องทำซ้ำๆซ้ำๆเขาถักเขาสั่ง 4-5 ใบอย่างเงี้ยก็ ทำใบแรกใบที่สองเงี้ยก็จะจำได้แล้วอะค่ะ พอใบ3 4 5นี่ก็จะหมูหมูเลย เนี่ย ลงมาเรื่อยๆ นี่นะคะ บางทีหลักเนี่ยหลักแรกมันจะโดน V ทับไปต้องคอยระวังด้วย แบบเมื่อกี้เนี่ยมันทับไปนี่นะคะ ถ้าเราลงถูกมันจะมาตรง V มันจะมาตรงกับ V แถวที่แล้วพอดีเนี่ยนะคะ พอเรา V ตรงเนี้ย หลัก V เนี้ยมันชอบมาทับห่วงเนี้ยนะคะ กลางๆออกนิดนึงแล้วก็แทงเข้าไป 1 2 นับให้ได้ครบมันก็จะครบค่ะ นับให้ได้ 2x แล้วก็มันก็จะมาจบ V พอดีเลย 1 2 ไหมคะ จบพอดีเป๊ะเลย แล้วก็เป็นหลักสุดท้ายแทง แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาค่ะ จบ 1 แถว ก็จะได้ลายแบบนี้ค่ะ แถวต่อไปนะคะ ก็โซ่ 1 แล้วก็ลง x ไปเหมือนเดิมค่ะ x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  ก็จะเพิ่มมาอีก1นะคะ เป็น 3x 3x เสร็จแล้วก็ 1v v คราวนี้ลงบนหลักแล้วนะคะ ไม่ได้เอาขายาวแล้ว เราแค่อยากให้มีลาย นิดนึงแค่นั้นเอง ถ้าคนที่ไม่ชอบมีลายก็ถักเรียบๆไปเลยค่ะ 3x 1v v มันก็จะมาตรงกับ v ขายาวแถวที่แล้วนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะตรงกันกับหลักที่2นี่แหละ ตรงกันขึ้นไป ก็ x ไป x x x 3 ครั้งแล้วก็ v ถ้ามือใหม่ก็จะชอบถักแบบว่าดูแพทเทิร์นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นมือเก่าแล้วเนี่ยก็ บางที ถักไปเลยแล้วก็พอมาตรงกับ V แถวที่แล้วเนี่ย พอมาตรงกับหลักที่2ของ V แถวที่แล้วเราก็ลง V ไปเลย มันจะแบบ จำได้เอง ทำไปโดย อะไรอะความเคยชินไปเลย คือไม่ต้องท่องแพทเทิร์นแล้ว เราก็แค่ถักไป พอถักมาถึงตัวขายาวหลักที่2เนี่ย มาถึงตัวขายาวปุ๊บ เราก็ต้องเพิ่ม 1x เข้าไปก็จะเป็น V ด้านบน V มันก็จะอยู่ด้านบนหลักที่2เนี่ย ตรงกันขึ้นไป เรื่อยๆนะคะ จบอีกแถวหนึ่งแล้ว ก็แทงที่ x แรกดึงลอดขึ้นมา สำหรับคนที่ถามว่าใช้แค่2เส้นถักหมวกได้ไหมคะ ก็ถักได้นะคะ เป็นลายเดียวกันเนี่ย อันนี้เราใช้2ป้าใช้4เส้นใช่ไหม มันก็จะความหนาประมาณนี้ ถ้าเราใช้2เส้นมันก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้ลายเหมือนกันเลย เพียงแต่มันบางกว่านิดนึง แล้วก็ตัวลายมันก็จะเล็กกว่านิดนึงอะค่ะ ตัว x มันก็จะได้ x เล็กๆอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะได้หมวกบางๆ บางคนก็ไม่ชอบนะหมวกหนาๆแบบ อย่างคนที่ ต้องขึ้นรถทัวร์ขึ้น เครื่องบินอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย เวลานอนบนรถทัวร์บนเครื่องบินอะไรเงี้ย แอร์มัน จ่อที่หัวเนาะ ก็อาจจะชอบแบบ อยากมีหมวกใส่คลุมปิดคลุมโปงเลย แต่ถ้ามันหนาไปมันก็จะรำคาญ เพราะว่าใส่นอนไง ก็จะเป็น ถัก2เส้นน่ะ ก็จะได้แบบบางๆ บางๆนุ่มๆ เอาไว้ ใส่สวมลงไปเลยอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้ อันนี้เป็นหมวกปีกไง ต้องการหนาก็เลยต้อง ใช้4เส้น แล้วแต่คนชอบนะคะ ตรงนี้มันสามารถจะขยายออกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวป้าจะถักอีก แถวนี้อีกแถวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 4x x เพิ่มมาอีก 1x เนาะ 4x แล้วก็ 1v 4x แล้วก็ 1v ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ แต่ละแถวนะ x มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราถักมาตั้งแต่ 1x 1v 2x 1v 3x 1v 4x 1v อย่างนี้นะคะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ แถวละ 1x 1x นะไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ คราวนี้ป้าก็จะเปลี่ยนสีอีก เปลี่ยนเป็นสี ฟ้าฟ้า ฟ้าจะเปลี่ยนเกี่ยวขึ้นมาเสร็จ โซ่หนึ่งแล้วก็ลงไปก็เหมือนเดิมค่ะ เพิ่ม x ไป 1x แล้วก็ไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมเลย ตัว v มันก็จะไปตรงกับ แถวที่แล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆมันเป็นลาย x ธรรมดานี่แหละ แต่เราเพิ่มให้มันมีลายนิดนึง ถ้าเป็นมือใหม่ก็ถัก x ไปเลยก็ได้นะคะ